สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเราจะมาตามต่อตำลาวข้ามโขงครับพี่น้องครับผู้ติดตามแนวทางเพื่อนบ้านวันที่5นะครับนี่คือมื้อนี้นะครับพี่น้องครับตำลาวข้ามโขงกับพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับเรามาอยู่ที่ศาลปู่ตาแหกครับพี่น้องครับตอนแรกว่าจะบ่ได้มาจุดธูปขอปู่ดอกครับพี่น้องครับแต่พี่น้อง FC เรียกร้องมาหลายครับพี่น้องครับก็เลยต้องมาตามให้พี่ FC เนาะไปครับพี่น้องครับไปนำกันครับพี่น้องครับเดือนครับ
ครับขอสวัสดี FC เนาะพี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดที่ติดตามทั้งช่องที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายพร้อมทั้งแสงทองพารวยก็ FC บางท่านบางคนเนาะเพิ่นก็อยากให้มาตามแนวทางกับปู่ตาแหก
คำเรียกร้องบ่ได้
ก็เลยได้มาตามคำเรียกร้องของ FC พี่น้องผู้ที่ติดตามหรือว่าเขารับชมเนาะผมเองก็อยากให้ FC พี่น้องได้โชคได้ชัยได้มีโชคมีลาภนำกันมื้อนี้ก็เลยได้มาตามให้เนาะก็ขอให้ FC พี่น้องเฮาก็มาขอโชคขอลาภนำกัน
ครับพี่น้องครับตามพ่อเดือนมาครับพี่น้องครับ
เพื่อนหลายอยู่
โอ้
เพิ่นบ่ทันแล้วอยู่นี่ศาลนี่ก็ได้เดี๋ยวก่อน
เทดอกเทตาได้ไหม
สิขอ
สวัสดีครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ
โอ้ยลูกหลาน FC พี่น้องเพิ่นเรียกร้องปู่เอ้ยเพิ่นอยากมานี่ล่ะมาฮอดปู่นี่ล่ะขอโชคขอลาภนำปู่อีก
ตอนแรกว่าสิมางวดวันศุกร์เนาะ
ว่าวันศุกร์พอดี
พี่น้องก็เรียกร้องมาหลายโพด
ก็เลยมาตามให้เนาะ
ครับก็เลย
ตามที่พี่น้องเรียกร้องล่ะ
ให้ขนมนมเนย
ก็ ถือว่า มื้อนี้ก็มีมาให้ว่าได้กินเล็กๆน้อยๆไปก่อนปู่เอ้ยลูกหลานก็สิคอยได้อยู่ได้กินไปเรื่อยล่ะ
ขอให้ปังๆเด้อปู่เด้อ
ขอให้เขาเด้อมื้อแลงนี่ปู่เด้อจังไดก็ซอย FC พี่น้องหน่อยเด้อน้องเพิ่นก็มีความศรัทธามีความเคารพกับปู่ตาแหกอยู่ตรงนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แนวทางโชคลาภซอยเหลือต่อหลานอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดประเทศเมืองนอกเมืองนาก็ส่งจิตส่งใจมาฮอดปู่นี่แหละที่ก็มาขอโชคขอลาภนำมีตีมีเสียงมันซ่านของท่านแล้วท่านดีดอกปู่เอ้ยก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ค่อยมีเวลามีสิตกสิแต่งให้ดีให้งามก็ขอแต่ว่าทานพรโชคลาภให้พี่น้องให้ FC เพิ่นได้มีอยู่มีกินมีเงินมีทองได้ใส่ได้สอย สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าปู่ตาแหก เจ้าปู่เจ้าตาเจ้าปู่เจ้าย่าก็ดี เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีตลอดทั้ง เจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าหัวเจ้าสวนก็ดีที่ปกปักรักษาหรือว่าดูแลคุ้มครองอยู่บริเวณนี้ก็ดีมื้อนี้ ผู้ข้าเอง พ่อเดือนตลอดทั้ง FC พี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้ส่งจิตส่งใจ เพื่ออยากมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาแหกที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ตรงนี้ ก็ขอบารมี ปู่ตาแหก เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายปู่ย่าตาทวดก็ดี เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็จะ ปิดยาบังยาต้มยาตัวลูกเต่าเหล่าล้าน FC พี่น้องเด้อปู่ FC เพิ่นก็ เรียกร้อง ให้ผู้ค้าเองเนาะเป็น มาบอกมากล่าวให้ปู่ฮู้ว่าอยาก ได้โชคได้ลาภนำก็ ส่งจิตส่งใจมาขอพรขอโชคขอลาภก็ขอให้ปู่ได้มีความเมตตา มีความสงสาร FC พี่น้อง ผู้ที่มีความศรัทธามีแต่ความเชื่อ ในบารมีของปู่ตาแหกที่อยู่ตรงนี้ก็ดีลูกหลานก็บ่ได้ลบหลู่ก็บ่ได้ มาบังคับได้ปู่เด้อ มาขอแต่โชคแต่ลาภเท่านั้นแหละกับปู่กับย่าอยู่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ขอจงดลบันดาลขอสามโตตรงๆมื้อนี้ก็มี หมากผู้บุรี ขนมนมเนยมีข้าวมีน้ำ มาถวายให้ปู่ได้อยู่ได้กินอิ่มน้ำสำราญ สาธุสาธุสาธุสัพเพกามิจลุเปสิริสิกาลเตเตจันทเลเทวิมาเน ทีเปลเตจกามีตลวนาคานิเทวตุมิจิเตภมมาจยันตุเทวชลทลวสมิยคาตาปนาคา ติทันตาสันติกยังมุนีวรัญจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากโล ยมทันตาธัมมัสสวนากโลยมทันตาธัมมัสสวนากโลยมทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อเทวาเทวดา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่ตาแหกเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดี มีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีที่อยู่บริเวณนี้เด้อปู่เด้อขออัญเชิญให้มาอยู่ มากิน มารับหูรับทราบ หลานก็ได้ มาหอดมาถึงแต่งข้าวน้ำทำปลามีทั้งข้าวต้มขนมน้ำเขียวน้ำแดง น้ำเปล่าเนาะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากให้ปู่ตาแหก หรือว่าเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ตรงนี้ก็จงดลบันดาลหรือว่าโชคลาภได้ให้ได้มื้อนี้ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงเด้อปู่เด้อ เป็น ลาวในวันพุธที่5นั่นแหละมื้อแลง สองทุ่มครึ่ง ขอบารมีเจ้าปู่ตาแหกที่มีชื่อมีเสียงที่โด่งที่ดัง อยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็จง ไปเบิ่งหรือว่าไปจับใส่ให้ลูกหลานให้พี่น้อง FC เพิ่นอยู่ทางอำเภอต่างจังหวัดเพิ่นได้มีโชคมีชัยสาธุสาธุขอให้มารับหูรับทราบมารับอยู่รับกิน มีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีเจ้ากรรมนายเวรก็ดีมาอยู่มากินมา กินน้ำลูกน้ำหลานลูกหลานก็สิ ตกได้แต่งมาให้ปู่ได้อยู่ได้กินนี่ล่ะคือเก่านั่นล่ะ ขอเสียงโศกกับท้ายด้วยลูกถูกมงคลได้ปู่ให้ตัวใดก็ ขอเห็นในนี่ล่ะ ขอบารมีปู่ตาแหก
บ่ติด
เดี๋ยวก็ FC พี่น้องเพิ่นก็ อยากให้มาตามให้แน่กับปู่
แม่น
มื้อนี้ก็เลยได้มาตามที่ FC เพิ่นเรียกร้องเนาะ
เพิ่นว่าให้ตามให้ตลอดเลยว่าซั่น
ติดตามให้ตลอด ต่อไปนี้ก็จะมาหาตะปูนี่แหละ ว่าปู่เป็นมีความศรัทธามีความศักดิ์สิทธิ์แม่นยำให้โชคให้ลาภประทานพรเมตตาสงสาร ลูกหลานพี่น้อง มีความศรัทธาเนาะมีความ เชื่อ
ครับพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง
เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดผู้เดินก็บ่ฮู้
ครับผมเองก็บ่ฮู้เนาะก็เพียงแต่ว่าเจ้าปู่เจ้าตาเพิ่นมีความเมตตาให้ สาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ยเจ้าปู่ตาเฮกที่
เข้ากันไปยัง
ศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งที่ดังก็ขอให้ ขอโชคขอลาภนำได้มื้อนี้แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็ดีให้มาอยู่มากิน มารับหูรับทราบลูกหลานก็บ่ได้มาขอหยังมากมายดอกขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดลาวพัฒนามาแรงก็ ให้เจ้าปู่ตาเฮกหรือว่าเจ้าปู่เจ้าย่าก็จงดลบันดาลไปเบิ่ง จับใส่ลูกให้หลาน พี่น้อง FC เพิ่นได้รับโชครับชัยเด้อปู่สาธุ กินข้าวกินน้ำเคี่ยวหมากสูบยาเด้อปู่เด้อ
ถวายเพิ่นแล้วเด้เนาะ
ตัวไว้แล้วล่ะ ยาแม่เพิ่นคนเพิ่นเคี่ยวหมากสูบยาแล้วก็ เอาตัว เอาอยู่ตรงนั้นที่เจ้าที่ยาตโย ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีความสุขความสุขเถิด หากว่ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์เด้อถ้ามีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ก็ขอบารมีปู่ย่า ที่เจ้าทางดลบันดาล ท่านพรโชคลาภให้ ลูกหลานให้พี่น้อง FC ได้
มีฝันมีหยังนะบ่เมื่อคืน
ฝันอยู่ฝัน
เอาเดี๋ยวให้พ่อเดือนพบปะ FC นะครับ
ได้ฝันเมื่อคืนนี่จักสิจังใดกับบ่ฮู้เด้อพี่น้อง
ตอนนี้เป็นแนวของฝันเนาะ
เป็นเพียงความฝันเนาะเฮาก็สิเชื่อได้ส่ำใดก็บ่ฮู้ ฝันว่าตำรวจจับเมื่อคืนนี่ จับหมดเฮือนเลย ทั้งลูกทั้งหลานทั้งพ่อทั้งแม่
อืม
ว่าเกี่ยวกับยาเสพติดล่ะเพิ่นว่ามียาเสพติดจังซี่นะเพิ่นก็เลย จับทั้งแม่บ้านจับทั้งหลานจับทั้งผมจับทั้งลูกทั้งยังหมดเฮือนเลยเมื่อคืนนี่ผมก็ว่าโอ้ เป็นจังไดเนาะเมื่อคืนก็จังฝันจังซี่เนาะว่าหรือว่าจังไดผมก็
เลขที่เขาละมั้ง
นั่นตีจังว่าจักสิ ปู่เพิ่นสิให้เข้าตรงๆละมั้งงวดนี้ว่าจังไดก็ ทำนองเมื่อคืนฝันโอ้ตื่นขึ้นโอ้ว่า ความฝันเนาะคำฝันว่าตำรวจจับก็ตามทำนายฝันก็ว่าฝันดีอยู่ดอก ก็สิมีโชคอยู่
ครับ มีโชค
แต่สิ
เลขอยู่แล้ว
แต่ว่าเลขก็คือสิจังใดก็มี ก็คิดว่าคือสิเขาอยู่นะแบบว่าตามความฝันนี่มาสองคืนนี่คืนแรกฝันว่าได้ใส่นาฬิกานี่
ครับ แม่น
นาฬิกาข้อมือนี่ล่ะเฮาก็ มาเมื่อคืนอีกฝันว่าถูกตำรวจจับอีก จับบ่ได้จับที่เฮือนอื่นได้มันจับที่เฮือนผมหมดเลยได้ในเฮือนนั่น จับหมดทุกคนเลย
บ้านเลขที่เท่าใดครับพ่อเดือน
พอมัน บ้านเลขที่ก็75นี่
เช่นหาเนาะ
ครับแต่ว่ามันจังไดเนาะว่าอ้าวค่อยมา
เอาเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปด้วยกันก่อนเนาะจะค่อยมาสรุป ความฝันอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยขอแต่ปู่นี่มีความเมตตา โชคลาภให้ลูกให้หลาน แต่มีอยู่มีกินมีใส่มีซอยนั่นล่ะ
ตัวแรกน่าจะเป็นหาเนาะ
หามาแล้วนะหาแล้ว
ตรงกับ
กับปูสันพอปูมึก
จอมปลวกเนาะ
จอมปลวกเมื่อวานนี่บ่ เรารุ่นเบิ่ง
อาจจะเป็นไปได้ได้นี่
อาจจะเป็นไปได้เด้อ
เฮาสิบ่ให้ ต้องให้เฮาลงทุนหลายนะ
แม่นเพราะว่า เมื่อวานก็ ตัวแรกก็หาแต่ว่าตัวสองนี่เป็นเก้าเป็นเก้าแล้ว
เก้าแล้วนี่เก้ากับแปดนะมั้งนี่
เพราะว่า
น่าจะให้ตัวเดียวกันมั้งนี่
เป็น รู้ว่าถ้าเป็นเก้าก็มันก็งามอยู่ ก็เป็นเก้างาม
ลุ้นไปด้วยกันเนาะ
รวมกันนำกันเด้อพี่น้อง FC นี่คือ
ตอนแรกก็พ่อเดือนว่าสิบ่ได้มาเนาะ
ว่าสิบ่มาดอกพอดีกับ FC พี่น้องเพิ่นก็อยากให้มาตามให้แน่เนาะก็เลยก็บ่ได้ว่าหยัง
ครับ
ครับผมว่าบ่อยากมาหลายที่ก็เพราะยันตัวเลขมันหลาย
พี่ติก็จะว่ากันเนาะ
ผิดถือก็อย่าว่ากันเด้อ FC พี่น้องมักกะ มักทางใดก็จัดไปทางนั้นเนาะถ้ามักทางปู่ตาแหกก็ ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ เฮานี่ก็อยากให้เขาสู่งวดละ
อยากให้ได้นั่นล่ะนี่จะพยายามอยู่นี่พยายามให้เขาในเด้อปู่เอ้ยอ่อนวอน
ครับ คอมเมนต์มาคอมเมนต์ก็ว่า ไร้สาระ มันก็ว่ากันบ่ได้เนาะมัน
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง
ความส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็เลื่อนผ่าน
ครับก็อย่าว่ากันเถอะ
พี่น้องมักพี่น้องก็ตามเนาะ ให้กำลังใจ
ผมเอง เชื่ออยู่ดอกผมมีความเชื่ออยู่
แต่เฮาเองเราก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดดอกเนาะพ่อเดือนเนาะ
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้ว่ามันสิ
ครับ
ออกตัวใดบ่สามารถฮู้ได้เนาะ
เฮาก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเราก็ทำเกินแค่แนวทาง
ทำเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้อง
ครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนำ
ครับใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
เป็นไปได้ส่ำใดก็ พิจารณาเบิ่งเด้อ
เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน
เป็นผู้ความสนุกสนานไป
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง ส่วนผมเองเนี่ยผมก็พยายามหาแนวทางให้พี่น้องนั่นล่ะเพื่อจะได้ ซอยกันพิจารณา
ครับ
เบิ่งว่า มันสิเข้าหรือสิหลุดก็อย่าว่ากันเพราะว่าผมเองก็บ่ฮู้คือกันนั่นแหละผมก็อาศัยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาเพิ่นอยู่นี่
ครับ ตอนแล้วบางท่านก็ต้องขอขอบคุณ FC นะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ
ครับบางท่านโอ้ให้กำลังใจผมขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเถอะ
ครับ
จักให้ตอบแทนด้วยน้ำใจแบบใดดอกผมก็ถือว่าโอ้
ถือว่าปู่ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ดีอก ปู่นี่ก็ถือว่า
เพราะว่า ขอมา เข้า7-8งวดก็ถือว่าบ่ธรรมดาเดะ
ครับก็ถือว่าปู่เพิ่นก็ ให้โชคมาตลอดเนาะ
ครับ
ก็มีหลุดแน่พลาดแน่ก็จะท่านว่ากัน
เป็นเรื่องปกติแหละครับผม
ครับเป็นเรื่องปกติผมเองก็อยากมันเขา แปดทีนี้
แต่ว่าหนึ่งคนเราต้องมีบุญวาสนานำ
ครับเฮาต้องมีโชคมีบุญ
บางคนบ่ทำบุญพอเทื่ออยากได้แต่โชคมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อยากได้ ครับตัวนี้มันก็ต้อง
ต้องไปคือมันไปเกื้อหนุนกัน
โชคไผมันคือว่าละบุญไผบุญมันเนาะ
ครับ
ครับก็ถ้าหากว่าดวงสมพงษ์กัน
บางคน ให้เลขตัวเดียวกัน ก็ยังบ่ถูกก็มีเนาะ
ก็ยังบ่ถือก็มีเห็นได้ก็บ่ซื้อก็มีเป็นจังซี่เนาะก็ถือว่าเฮาบ่มีโชคมีลาภบ่มีดวง
ครับ
บ่มีบุญสัมพันธ์กัน
ครับผม
หรือว่า นี่ผมเองก็ถือว่าปู่เพิ่นก็ อาจจะมีความเมตตาอยู่ผมก็ยังเคารพนับถืออยู่ดอก นับถือไปตลอดแหละ
เฮงปังๆเด้อปู่เด้อ 3ตัวแตก
โอ้ ยมื้อนี้เดี๋ยวสิได้ โชคได้ลาภสิมุงหลังคาให้อยู่ดอกจักแผ่นหนึ่งพอหลบฝน
แม่น3 ตัวแตกเลยเด้อ
เพราะสถานที่มันยกให้บ่ได้เพราะว่ามันเป็น ที่มันแคบที่มันจำกัดเป็นของ
ครับบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกปู่เลาอยากอยู่แบบ
เอา อยู่แบบ
ธรรมดาธรรมดานี่นะ
เทธรรมดานี่แหละแบบ ขอแต่ว่ามีหม่องว่างสิ่งว่างของในเดี๋ยวสิหามา ไปตลาดก่อนซื้อชั้นซื้อแท่นมาว่างเครื่องเซ่นไหว้เครื่องผลไม้รากไม้
ครับ
ของอยู่ของกิน แล้วก็สิเทพื้นให้อีกจักน้อยนึงอีก
ถือว่าตัวเลขงามเนาะ
งามอยู่ได้นั่นเนาะ งามงาม เอาละโอ้ย FC พี่น้องเพิ่นเรียกร้องมากกับปู่ก็จง
จงเมตตาเนาะ
เมตตาหรือว่า
จงเมตตาและสงสารเด้อ
สงสาร FC พี่น้องเพิ่นแน่เด้อปู่เด้อเพิ่นก็ มีความศรัทธามีความเชื่อกับปู่ล่ะ
แต่ บาง FC บางท่านก็ว่าถือว่าโอ้ย ดีใจหลายได้ครับชูรสน้ำปลา
ได้ค่ากับข้าวกับน้ำ5 บาท 10 บาทก็ยังดีปู่เอ้ยก็ขอพอได้ประทังชีวิตเป็นมือๆไป
ครับ ครับ
ลูกหลานก็จักสิไปเพิ่งวันใดมีแต่ ขอเพิ่งปู่นี่ล่ะปู่ตาแหกที่ศักดิ์สิทธิ์
เองก็ทำเป็นแนวทางเนาะปู่เดือนเนาะ
แต่ว่าก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ใช้ดุลพินิจเด้อเฮ็ดเป็นเพียงแนวทางให้ซื่อๆเด้ผมเองก็บ่สามารถรู้ได้เนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่ง ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันดอก ผมก็อาศัยปู่ตาแหกนี่แหละเพิ่นบางทีบางเทื่อบางทีเพิ่นก็มีความเมตตาให้โชคให้ลาภเฮาไป ไต่ยาให้ปู่สูบก่อนมีแฮง
ลืมไป กรอกยาให้เราเนาะ
ไต่ให้ปู่นะ
โอ้งามงามงามพ่อเดือนบ่ 4ก็1 ล่ะ
อยากสูบยาเขี่ยวหมากสูบยานะปู่เด้อ นี่ปู่เด้อกินข้าวกินน้ำแล้วก็เคี่ยวหมากสูบยานี่ล่ะลูกหลานมามื้อนี้
สูบใบตองเลยบ่ได้สูบเจียกระดาษเนาะ
ใบตองโบราณเนาะก็คนเฒ่าเพิ่นสูบใบตองล่ะคนโบราณบ่ได้สูบ
ครับ
ในซ่อมคนสมัยซุมื้อดอก ก็สิ มาเบิ่งมาเหลียวซุมื้อนี่ล่ะ มีอยู่แนวอยู่แนวกินมีหน่อยกินหน่อยไปก่อนปู่เอ้ย ร้านก็ ว่าบ่ค่อยมีเวลา
584
84ที่น่ะ
ถือว่างามเนาะ
84 85อ๋อ
85เข้าหาเนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้น95
ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ถือว่า
นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงกัน
เอา45 48นะ
เดี๋ยวให้มันใหม่เบิดก่อน
นะ
โอ้งาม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 
แต่ความฝันนี่ผมก็ว่าสิได้อยู่เด้เพราะว่ามัน ฝันมาสองคืนก็ถือว่าฝันดี84
84
4 4
โอ้เลขงามแฮงครับพี่น้องครับ
ปูนี่
ตัวบนนี่ เพิ่นให้จูกันเป็น6ก็ได้เด้พ่อเดือน
เนาะเป็น684บ่6นี่เบิ่ง
เพราะ
โอ้เป็น
มันติดกันแหมก็ถือว่าเราเป็นหาแต่ว่าก็เป็นหานั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ กักไปนะผมคิดว่า
จักเป็น6ก็ได้
ครับ
แม่น อย่างพี่น้องเบิ่งก็
พี่น้องก็เบิ่งพิจารณาเอาเด้อแต่ว่าเขียนลงไปมันก็สิหลายตัวนะ
พิจารณาเบิ่งเด้อ เขียนลงไปมันก็สิหลาย
ก็เลยให้พี่น้องพิจารณาซอยกันไปนำ
ครับวิเคราะห์เบิ่ง
ครับวิเคราะห์นำกันตัดสินใจ
ตัดสินใจเบิ่งว่าตัวใดเป็นตัวใดเนาะผมเองก็
ครับ โอ้ก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับถือว่าสวยงาม584หรือ684ครับพี่น้องครับ
แม่น
จังได๋ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับพิจารณาเบิ่งซอยกัน
เอาเดี๋ยวจังไงเดี๋ยวจะให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่ง ครับผม
ปูก็คงสี
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญพ่อเดือนครับผม
ครับก็ขอสวัสดี FC เนาะพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าที่อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีที่ไปใส่แรงงาน
ครับ
มื้อนี้กับผมเองก็ได้มา ตามปู่ตาแหก หม่องเก่าเนาะเพื่อจะให้ FC พี่น้องได้ เสี่ยงโชคเบิ่งหรือว่าไปวิเคราะห์เบิ่งซอยกันว่าสิผิดหรือถูกก็
ครับ
ผมเองก็บ่สามารถรู้ได้
ครับ
ก็เลยจุดธูปนี่เรามาขอปู่จุดธูปมงคลก็คือได้584 584เนาะผมก็เลยจับคู่ให้คือ58ตัวนี้กับตัวนี้ส่วน54นี่ตัวนี้ตัวหน้ากับตัวหลัง ตัวนี้ก็คือ84ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
ครับ
มันก็ ตัวเลขก็สิอยู่ประมาณนี้ FC พี่น้องจับคู่เอาเองก็ได้เด้อบางเทื่อบางที่ผมก็อาจจะจับให้บ่ถูกก็มี
ครับ
มักจังใดก็พิจารณาเบิ่งซอยกัน เพื่อปู่เพิ่นมีความเมตตาให้อีก
ครับ
ครับอย่างใดก็ขอบารมีปู่ตาแหกอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวให้พ่อเดือน
อาจสิ
สรุปความฝันให้ FC ฟังหนึ่งแล้วกัน
ผมฝันเมื่อคืนเนาะผมฝันเมื่อคืนหลังจาก
เอาคืนก่อน
เอาคืนก่อนนั่นฝันว่าได้ใส่นาฬิกาเนี่ยว่ามีคนเอานาฬิกามาให้นะ
ครับ
โอ้ว่าได้ใส่นาฬิกาอย่างดีเลยมื้อนี้
ปกติพ่อเดือนจะบ่เคยมีนาฬิกาใส่
บ่เคยมีนาฬิกาแล้วก็บ่เคยฝันเห็นนะบ่เคยฝันว่าได้นาฬิกานะ
ครับ
แต่คืนนั้นจะได้ก่อนสิไปขอกับ ศาลเจ้าอันนี้เจ้าจอมปลวกนะ ฝันว่าได้ใส่นาฬิกานั่นล่ะคืนนั้นมันก็นอนในบ่แน่เนาะคืนนั้น ผมก็ คิดว่าดีอยู่ฝันดีอยู่ ก็เลยมาเมื่อคืนอีกว่า FC พี่น้องเพิ่นว่าไปตามปู่ตาแหกให้แน่เพิ่นว่า ผมมาฝันว่าถูกตำรวจจับเมื่อคืนนี้ว่า
ครับ
จับหมดเฮือนเลยทั้งลูกทั้งหลานทั้งแม่บ้านทั้ง จับเฉพาะเฮือนผมเฮือนเดียวเนี่ยจะได้หู เอาไปหมดเลยเพิ่นว่าเกี่ยวกับยาเสพติดแหละเพิ่นว่าที่ไปตรวจเหนียวตรวจหยังเพิ่นว่าล่ะผมก็ว่าโอ้จังได๋ฮะ
อืม
จับหมดเฮือนเลยจังซี่บัดนี้ว่า
บ้านเลขที่ก็คือ
บ้านเลขที่คือ75เนาะ
75เนาะ
75ก็เฮาก็บ่ต้องอันนี้เนาะเอาแต่เลขปูนี่ก็พอแล้วมั้งคิดว่าหรือจังไดก็แล้วแต่พี่น้อง
ครับ ทะเบียนรถก็ถือว่าออกเกือบทุกคันเนาะ
ทะเบียนรถก็75นั่นล่ะทะเบียนรถซาเล้งนั่น
ทะเบียนรถพ่อเดือน ทะเบียนรถ
75กับ56 756เนาะ
มาถ่ายคลิปนี่ก็ถือว่าเขาทั้ง3คัน
เขาทั้ง3คันอยู่
ครับ
ก็ถือว่ากับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเลือกเบิ่ง
เอาเดี๋ยว
คัดเอาเด้ออันใดมักก็
ให้พ่อเดือนสรุปแล้วก็ให้พ่อ FC นะครับผม
เนาะก็มื้อนี้ก็มาตามให้แล้วเด้อ FC พี่น้องผู้ที่ รอความหวังจากปู่ตาแหกเนาะมื้อนี้ก็ ผมเองก็อยากให้พี่น้องได้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยละนี่เลยมาตามให้
ครับ
คือได้584 584ก็จับคู่ให้คือ58นี่กับตัวนี้เนาะส่วน54ก็ตัวหน้ากับตัวหลัง84ก็คือตัวนี้ครับตัวนี้มันก็ ประมาณ3หางนี่แหละ
ครับ
FC เบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่ง มักก็จังค่อยตามเด้อบ่มักก็เลื่อนไปเฮ็ด
ครับ
เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องให้ FC ได้ ลองใส่พินิจใส่ดุลพินิจเบิ่งบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเนาะก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานไปก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับให้พ่อ FC นะครับผม
ครับก็ ขอขอบคุณ FC พี่น้องเนาะที่ ให้กำลังใจหรือว่าติดตามมาโดยตลอด นี่ผมเองก็ ขอขอบคุณทุกท่านนั่นล่ะทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองหนองเมืองนาก็ดีที่ใส่แรงงานอยู่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันพระใหญ่ก็เป็นมื้อลอ้ยกระทงนำมื้อนี้ก็ถือว่า
โอ
เป็นมื้อดีเนาะก็ขอให้
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเฮาหรือว่า FC พี่น้องก็จง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัว คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งอกตั้งใจสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบารมีปู่ตาแหกหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีอยู่ตรงนี้ก็ดี จงนำไปปกปักรักษาหรือว่าคุ้มครองพี่น้อง FC ดีเด้อเพิ่นคิดสิ่งใดก็เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นเจริญเจริญ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกาย ขออย่าเจ็บอย่าจน อย่าไข้อย่าหนาวได้ก็ขอ ให้มีโชคมีลาภขอให้ปู่ได้ดลบันดาลมื้อนี้สาธุสาธุเด้อ
สาธุสาธุสาธุ ครับพี่น้องครับมีทะเบียนรถ ที่ผม ได้ขับมาถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ ส่วนมากสิออกเกือบทุกคันครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นคัน นะครับล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นอีกแนวทางหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ5163ครับพี่น้องครับ